สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่โพนี่เนี่ยจะมาอัปเดตของแถมฟรีจาก Roblox Gift Card นะคะ ประจำเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จะมีอะไรบ้างนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย โดยในเดือนนี้นะคะเขามาในธีมแบบอวกาศอะไรแบบนี้นะ อันแรกนี้นะคะก็จะเป็นวงแหวนเลยค่ะทุกคน เป็นระบบสุริยะของเรานั่นเองนะ ก็จะมีเป็นดวงอาทิตย์นะคะส่องแสงเนี่ยเปล่งประกายอยู่บนหัวนั่นเองนะคะ แล้วก็รอบๆเนี่ยจะเป็นดวงดาวนะคะ ตามระบบสุริยะเลยนะ อันนี้จะเป็นอันที่หนึ่งเลยค่ะ ชิ้นถัดมานะคะ อันที่สองอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนดาวเสาร์นะคะ แล้วก็จะมีเป็นประกายเนี่ยวิ้งวิ้งนะคะลอยขึ้นมาด้วยนะ ชิ้นที่สองจะเป็นแบบนี้กันเลยนะจ๊ะ ชิ้นที่สามอันนี้นะคะ ก็จะเป็นจรวดเลยทุกคน มีเขียนคำว่า Roblox ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเอฟเฟกต์เนี่ยเป็นควันนะคะลอยออกมาด้วย อันนี้นะคะ ก็จะกระจายเนี่ยอยู่ด้านข้างแบบนี้นั่นเองนะคะทุกคน ต่อไปเลยนะคะ อันนี้เนี่ยก็มาในธีมอวกาศอีกแล้วนะจ๊ะ ก็จะเป็นหมวกนักบินอวกาศเลย ซึ่งอันนี้นะคะเขาเนี่ยไม่ได้มีเป็นเอฟเฟกต์นะ จะเป็นแบบหมวกเฉยๆนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะ ถัดมานะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องติดหลังนะคะ เหมือนเป็นกระเป๋าเลย แล้วก็จะมีนะคะเป็นสายลอยออกมาด้วย พร้อมกับเป็นนักบินอวกาศนะคะ นั่งอยู่ที่เก้าอี้ แล้วก็จะมีควันนะคะ เป็นแบบเอฟเฟกต์ลอยขึ้นมานั่นเองนะคะ ถัดมานะคะ อันนี้จะเป็นลำโพงเลย จะมีแบบว่าเป็นสีสันสีรุ้งเลย แล้วก็จะมีเป็นเอฟเฟกต์นะคะ เป็นตัวโน้ตเนี่ยลอยออกมาด้วยนั่นเองนะคะ ชิ้นถัดมานะคะ อันนี้เนี่ยไม่ได้มาอยู่ในธีมอวกาศกันแล้วนะ แต่ว่าจะมาในโทนสีเขียวๆนะคะ อย่างอันแรกอันนี้เนี่ยก็จะเป็นมังกรนะคะ มีปีกด้วยนะจ๊ะ อยู่บนหัวของเราแบบนี้เลย ถัดไปนะคะจะเป็นเจ้าตัวนี้เลย พี่โพนี่นะคะ เอาผมออกนะ จะได้เห็นกันชัดๆนะคะ ก็คือเป็นน้องกบนะคะ ตาแดงเลยก่ออยู่บนหัวแบบนี้เนี่ยไม่ไปไหนเลยนะจ๊ะ คือแบบว่าตลกดีเหมือนกันนะ ถัดมานะคะ อันนี้จะเป็นหัวไดโนเสาร์เลยทุกคน ดูพี่โพนี่แต่งนี่ เอาหัวนะคะ เปลี่ยนสีเนี่ยให้มันเป็นดำๆนะจ๊ะ ก็จะได้แบบนี้ทุกคน มีความแบบเคร่งขรึมอะไรแบบนี้นะคะ น่ากลัวมากเลยสำหรับไดโนเสาร์นะคะ ใครชอบนะคะ เอาไปแต่งเนี่ยอย่าลืมใส่หางนะ พี่โพนี่ลืมใส่หางนะคะทุกคน ถัดมานะคะ อันนี้เป็นสีเขียวอีกแล้ว อันนี้เนี่ยจะเป็นแตงกวาดองนะคะ ทุกคน ก็จะมีเป็นเอฟเฟกต์เนี่ย เรียกได้ว่าอันนี้ไม่เคยเห็นนะคะ เป็นเอฟเฟกต์แตงกวาลอยออกมาค่ะเพื่อนๆ คือเรียกได้ว่าอันนี้เนี่ยมาใหม่เลยนะจ๊ะ อันต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนใบบัวนะจ๊ะ ครอบอยู่บนหัวของเราเลยแบบเอาไว้กันฝนนะคะทุกคน แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะไม่ได้มีเป็นเอฟเฟกต์นะ มาถึงในชิ้นสุดท้ายกันแล้วนะจ๊ะ อันนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับว่ามองตอนแรกนะคะ นึกว่าเป็นผม แต่จริงๆแล้วนะคะไม่ใช่ผมค่ะ อันนี้เนี่ยมันเป็นมงกุฎใบไม้นะคะ จะมีเป็นเอฟเฟกต์เนี่ยใบไม้สีเขียวนะคะลอยออกมาแบบนี้กันเลยนะจ๊ะ ใครสนใจนะคะเพื่อนๆพี่โพนี่เนี่ยมีร้านแนะนำมาฝากนะคะ ก็คือร้าน BloxCodeTH เลย ร้านนี้นะคะพี่โพนี่แนะนำมานานแล้วนะ แล้วก็จะมีนะคะสินค้าให้เราเลือกเนี่ยหลากหลายเลยทุกคน อย่าลืมอ่านนะคะ รายละเอียดก่อนสั่งซื้อกันด้วยนะจ๊ะ อย่างอันนี้นะคะทุกคนเริ่มต้นเนี่ยที่ สาม มร้อยห้าสิบ บาทนะจ๊ะ จะได้เป็นอันนี้เลย พร้อมกับเป็น Robux ด้วยนะคะ เป็นเครดิตเนี่ยจำนวน สามร้อย เครดิตนั่นเองนะ ใครนะคะอยากได้เป็น Robux เนี่ยต้องเอาไปแปลงกันอีกทีนึงนะคะทุกคน แล้วก็ต่อมานะคะ นี่เลยจ้ะก็จะมีพวกดวงดาวนะคะ ดาวเสาร์จรวดนะคะ แล้วก็หมวกนักบินอวกาศเลยนะ แล้วก็ถัดมานะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของไอเทมสีเขียวๆเลยค่ะทุกคน แต่ว่าเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมดูรายละเอียดดีๆนะจ๊ะ สมมติว่าเราเข้ามาใช่ไหมอย่าลืมมองนะคะว่ามันจะมีเงื่อนไขนะคะว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมันสามารถใช้ได้นะคะ เฉพาะบัญชีที่มีค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์เท่านั้นนะ ก็อย่าลืมนะคะ อ่านรายละเอียดกันด้วยนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะสงสัยหรือว่ามีคำถามอะไรเนี่ยสามารถติดต่อทางร้านได้เลยทางแฟนเพจ Facebook นะคะ เดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยจะแปะลิงก์เอาไว้นะคะไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ก็คลิปนี้นะคะมีไอเทมดีๆเนี่ยมาอัปเดตให้ฟังเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ยังไงเนี่ยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ